กำเดียวสองข้างเลยปุ้ยกำเดียวสองข้างเลยกำสองข้างเออนั่นแหละไอ้พวกนี้เออไปเพิ่นเอาเบียร์ขึ้นน้ำเนี่ยเบียร์ก็บ่ขึ้นเนาะ
ไปอีก
เอาเบียร์ขึ้นให้เพิ่นน้ำแน่เว้ย
สวัสดีครับพี่น้อง EP 3ครับนี่น้อยๆเข้มๆแฉนๆครับนี่
สวัสดีจ้าแม่น้องไอเด้อจ้าพี่น้อง มาต่อนำกัน
ผู้ใดก็ลุ้นใจกัน
สาที่3เด้อพี่น้องมื้อนี้ อันเบิ่งบ่เป็นตามีปลาเด้สาใดก็เลยแต่ว่ามีปลาทุกสาจ้ะ สาปลางานบุญนำกันเด้อจ้ะ บุญบวชบุญทำบุญจ้ะ เอา
มันแดดอยู่หั่นละ
มาเร็วลงมาพี่เร็ว
พอแล้วมันสิถอนนี่น่ะคุณแม่สิถอน ว่า
แต่มันอยู่หัว
ย่องเข้าไปเลย
มีผมอยู่พี่น้องจ้า จ้ามีน้องน้อยกินจ้า มีผมเดียว
มีหอมเดียวเลี้ยงแถวกันอยู่พี่น้อง
ต้นอัน
ต้นไม้แห้งต้นเดียวต้องนั่งเลี้ยงแถวกันแม่นบ่แม่นศิล
ไม่หาข้าง
เออ
นี่แม่งผูมาแล้ว
มาลุ้นน้ำกันเด้อพี่น้องใกล้บกแล้วสาหน่อยๆนี่สิมีปลาบ่ พี่น้อง แท่งปลาไหลพร้อมเด้อแม่วันศิลกับบ้าปุ้ยแท่งปลาไหลตา ป่อหู้ไปแม่วันศิล
เอาหู้อยู่ได้ไง ขาบาด เอาลงขาเดียว
เอาถุงเท้าก็บ่ใส่ บ่เอารองเท้าบูทมาเนาะ
เรื่องของเขามานั่งแหม
เนี่ย อันนั้นรองเท้าบูทมาสิได้อยู่ โอ้ยจะต้องมีปลาบ่เนาะ เอาลากขึ้นบักละ คือเงียบแต่สานี่ มีแมงกีเต่าติ คือเงียบแต่ว่าท่านเห็น ปลาดินอยู่สานี่
คุณไปละ ถ้าเทียบอะไรแล้วเขาก็เห็นว่า
สานี่มาเงียบแต่เนาะพี่น้อง สองสานั่นเป็นตะมันนี่เด้สานี่คือเป็นจั่งใด สิได้แท่งปลาไหลอะติแม่วสิน มีหู้บ่ รุ่นน้ำปลาไหลล่ะพี่น้อง แต่ปลานี่เงียบคัก มิดซีรีอยู่ มันมีน้ำออกแล้วนั่น
ไปหู้อยู่ไส
ฮะ
หู้อยู่ห้างใดนี่
แม่นปะน่ะ
โอ้เรียน
นี่ก็ ก็ได้จับคอ
ปลาบ่มีแต่ว่าสิได้ลุ้นน้ำปลาไหล
เรื่องเนาะ
เด้อพี่น้อง มาลุ้นปลาไหลก็ได้ดอกกัน
ปลาได้ตัวไป
ปลามันทันได้จักโต
ไปยังไงล่ะปลา
<laughs> ได้ปลาเชียงหน่อยตัวหนึ่งพอนะ คิวว่า ปลาเชียงหน่อยตัวหนึ่ง
นี่เดียวตัวนี้
เอ้าไม่ยังนั่น
เอา
ใจ
มาใส่
โอ้ยเนาะ พี่น้องเอ้ย ปลาเชียงน้อย มาลุ้นปลาไหลเอ้า ยังลุ้น
ไม่ยังเลย
ลงธรรมดาโหลดบ่จัง
พี่น้อง
ไหนหูไหม
บกเหรอเด้อแต่ว่าคือเงียบคักแต่
โอ้มัน
หาเบิ่ง มันสิอยู่น้ำฟังนี่ล่ะ แต่แม่ว่าสินพ่อหูปลาไหลแล้ว ลุ้นหูปลาไหลน้ำกันโหนดพี่น้อง สาคักๆไปมาก มาพ่อปลา
เอาปลาขึ้นเหยียบค่อยแท้
เงียบมีซีรีอยู่
เห็นมันบ่อนอยู่เด้บุบับบุบับอยู่ในตอนนั้น
เอ้า
สองสามตัวอยู่
มันบ่อนอยู่ทางใดล่ะ
ลมมันขูดมาบัดเดียวบ่มีเลยปลา
<laughs> แล้วว่าเศร้าเศร้าว่าสติ
เฮ้ยมายังขานี่มันบ่มี
<laughs> บอกว่าบ่มีบ่มี ไปสาอื่นติ เอา
คุณพระซอยจี
แท่งกันนะ
คนซ่อนเอง
พี่น้องเอ้ย
ไม่ยัง
ผู้ได้พ่อปลาคอจะเป็นพระเอก
เฮ้ย
<laughs> เอาไปเชี่ยว
บ่เห็นบ่อน
น้องเชี่ยว
นี่ละ
เอากันนะ
บ่มีเอก
หาปลาคอกันนะบอกละ
อยู่แต่แล้วเป็นที่
หาปลาคอมันกันน่ะ มันอยู่หม่องใดเอา
นี่อยู่เห็นมันบ่อนอยู่ใต้หญ้านี่ละ
อยู่แถวนี้ละ
นี่อยู่ดอกเดี๋ยวจังหาเบิ่ง เอาไป
โอ้ยอยู่ทางใด
นี่ ที่เดียวว่าเดี๋ยวมีบักจกสับหาพ่อผู้ที่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้
โอ้
ยพี่น้องพ่อแล้วหมด
ยภาษาก็มีตัวเดียวนี่แหละเนาะพี่น้องเว้ย
ก็ได้ห้อง
โอ้
โอ้
เขาก็มาเล่าอยู่นี่ได้บ่หัน
หืม
โอ
มาบ่ฮอด
้
เราบ่ถึง
ยเนาะมันเลิกมันหยาเลิกโอ้ยมันหลีในผุนพี่น้อง
โอ้ย
โอ
ไปรุ่นเศร้าๆเบิ่งพ่ออีหลี
้ รีบเปิดเบิ่งอีกกันน่ะ
เอานี่มาเอามาเอา นี่เดียว
<laughs> เอ
โอ้
ย
ยวันที่บ่พอ
ว่าสิได้หมดสาพี่น้องเอ้ย หมดสาพ่อปลาโตหนึ่ง
โอ้
เอา
โหโห
มานี่ จนว่าทีมงานหลายๆหนีจากหมดพี่น้อง
บ่คืออะไรติ
มีสิลี
โอ้เหลืออยู่เหลืออยู่
แต่ เดี๋ยวผู้หนึ่งอยู่
ว่ามัน
แบบ
ดีว่ามันนั่นเห็นมันบ่อนอยู่ซั่นดอก
เอา
โอ้ยไปเก่ง
ใส่ต้นมันท่วม
บะเชงแม่มันชิน
โอ้ยเอาปล่อยซะ
แม่ละพันติ บะเชงกับแม่ละพันสานี่
กักนี้ตัวบ่ปุ๋ยว่า
โอ้ย เราก็สมานั่นแต่นอ ลูกหลานหาไปทำบุญ
บ่ได้เอาเด้อว่าติ
บ่เอาบ่เอา ให้ลูกหลานพ่อเนี่ยเพียงเนาะ
เอาเด้อ
เฮ้ย
อยู่นี่นี่แล้ว
อยู่นี่นี่ละ
แป้งถือกะติ
แค่สวยทีนึง
รวดแล้ว
สวยละฮะ
ระวังน้ำสีแลนออกมาเด้อ
ใส่หูมัน
ระวังทางนี้ โอ้ย โอ้ยสวย
แล้วสวยแล้วสวยแล้ว
เสียดายเสียดาย เดี๋ยวเอาที่บาทก่อน
สวยแล้ว ถือไป
อยู่แล้วอยู่แล้ว
เอา
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเห็นเลย
กดบ่ได้เด้ต้อง
เอาจะไป
จับอยู่
ก้นมันนี่
จับอยู่
จะไปจะไป
จับอยู่
เอานั่นกำลังออกมาแล้วนั่น
น้องเอ้ยลืมจก ลืมเสียม
พี่น้องเสียมบ่ได้มา
โอ้ย อะไรมันขึ้นมา
ไปเลยมากเลยเนาะ
หอดไป
แม่น
พี่น้องเสียมบ่ได้มา
เอาหมุนคุลุนคุลุนอยู่
ตัวใหญ่บ่แม่มันสิน
เอาตัวพ่อมันย่ำเนี่ยเอาถอด
ถอด
2 บาท 3 บาท
โอ้ย <laughs> พี่น้องโอ
งามพี่น้อง
เอาตีพ่อนถือ้เลย
ยย่านมันเลียนเขาหู้อีกเนาะ
โอ้ ปลาไหลตัวหนึ่งปลาคอตัวหนึ่งเด้อสานี่
ว่าสิได้พี่น้อง <laughs> ปลาคอตัวหนึ่งปลาไหลตัวหนึ่งเอาโคมา
นี่แนวใส่ปะเฮา
ยังรถตัว
เอ้ยอย่างละตัวสวยสาสาหนึ่งเนาะ เอา เนี่ยใส่ฮือคือเมียหมดแล้ว
ยังดีหรอก ก็ได้ปิ่งเจียว
<laughs> พี่น้อง
พนักงานกำลังเก็บ
คือเงียบแล้วพนักงานเฮา
กำลังเงินคนว่ากำลังเก็บมันที่
<laughs> เวทีกำลังเก็บเวทีเด้อพี่น้อง แต่ว่าพนักงานเฮาไปเมียหมดแล้ว
พนักงานหายหมด
พี่น้อง <laughs> ไปอยากมา <laughs> พนักงานเรามิดซีรี โอ้ยพี่น้อง เจ็บแล้วเด้อบ่าวปุ๋ย แต่ว่ายังอยู่เด้ผู้หนึ่ง
เนี่ยคือ
อันบ่ทันได้เมียนำหมู่เนี่ย บุญรอด
โอ้
หาเป็นหมู่เฮาอยู่ <laughs> พี่น้อง
ใส่ตัวว่าไปรุ่น
พี่ ได้ปลาไหลตัวหนึ่ง
โอ้เอาละเอาละเอาละมามาแล้วทำไมก็เอา
เดี๋ยวผมกำลังมันอยู่ เอา
โอ้โหนี่โอ้โห
หาเบิ่งจักหูกันพี่น้องจังสิเมีย
นี่เป็นของตัวซิมกัน
แต่ทีมงานเฮาเมียหมดแล้วมันก็เอิ้นไปกินข้าวอยู่ดอก แต่ว่าทีมงานนี่แต่กินมือบุญเที่ยเดียวเด้อ <laughs> เจ้าภาพเอ้ยแต่กินมือบุญเที่ยเดียวดอก
ทีมงาน
เป็นยังดอกที่มันเป็นงาน
เอาไป
ใส่ใจให้ทั้งกินเด้อซอยเพิ่น
ซอยเพิ่นก็ดีว่าเขาเป็นงานบุญ
ช่วยงานบุญเด้อพี่น้อง มือบุญก็สิไปซอยไหม
งานก็มีแต่พี่แต่น้องเนาะ
แม่นจ้ะ
ปล่อยบุญพอผู้ใหญ่
ซอยกัน
ร่วมกัน
พอผมมาเด้อพี่น้องพอผมมาบุญเลิศ
อดีตผู้ใหญ่บ้าน สองสมัย
อันเป็นลูกพี่แม่น้องไอ้ละงานใดก็งานนั้นเราพาไปเที่ยวประจำพี่น้อง
ที่เดี๋ยวจะลุงน้องมันไว้
<laughs> บอกแล้วลักบือมานี่ยังไงเอา <laughs> ไปใส่ก็ไปนับกันพี่น้องเอ้ย
จำไปน้ำบ่มันไว้ได้ที
เดี๋ยว ถ้าไปชวนตัวไปเที่ยว
เอามาบ่ได้ ไปทางไหนก็เล่าพาไป ไปเที่ยวใส่กับแม่นเล่าล่ะพาไปพี่น้อง
ไผอัน
เอาแล้วก็คิดฮอดเล่าอยู่
พี่น้อง
เอา
นี่พี่น้องผลงาน สถานีบ่มาบันไดพี่น้อง
สามสาเนาะมาปุ๋ย
ก็คือว่ามาซอยเพิ่นมื้อนี้ก็งานบุญงาน
งานทำบุญ
อุปสมบทพร้อมพี่น้อง
แม่นบวชพวก
อ่ะซอยกันไปครับ ผู้เบิ่งก็เอาบุญก็เอาบุญนำกันได้พี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องโชคดีมีความสุขอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนร่ำรวยสู้ขู่สุขคนครับสำหรับคลิปนี้ครับโชคดีความสุขอย่าเจ็บอย่าไข้คือเก่าละเอาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จิ้วจิ้วจัง
สวัสดีจ้า
ไปวน
น้อยก็น่ะ
วนไปวนมาวน
จิ้วคือกันล่ะว่าเอาบุญน้ำกันเด้อพี่น้องชิปนี่
บอกว่ามันสิเหยียบแม่นออกบ้าปุ้ยชูพักสนอกว่าหัน
อ๋อ
เปล่าลง
<laughs> เอาบุญน้ำกันจ้าชิปนี้เอาบุญน้ำกันสามสาจ้า
ถ้าชิงนิ่งแล้ววะเตี้ย
จะเป็นหาซื้อจริงนี่